ทำไมหน่วย bhq ของกัมพูชาถึงกลัวหน่วยรบพิเศษของเวียดนาม และถ้าหน่วย bhq ต้องสู้กับหน่วยรบพิเศษเวียดนามในสมรภูมิ cqb จะเป็นอย่างไรมาฟังกันนะครับ โดยอย่างแรกนะครับหน่วยรบพิเศษของฝั่งเวียดนามเนี่ยนะครับมีอาวุธจากฝั่งรัสเซียนั่นเอง เช่น ปืนตระกูล AK และปืนอีกหลายรุ่นนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธแบบเดียวกันกับที่กัมพูชามีการใช้งาน แต่เวียดนามมีการฝึกที่ดีกว่า bhq ของกัมพูชานั่นเอง และต้องบอกว่าถ้าต้องสู้กันในสมรภูมิคูเลตนะครับ หน่วยรบพิเศษของเวียดนามก็จะเอาชนะหน่วย bhq ได้อย่างง่ายดายนั่นเอง และไม่ใช่เฉพาะอาวุธจากฝั่งรัสเซียนะครับ กองทัพเวียดนามยังมีอาวุธจากหลายประเทศ เช่นอิสราเอลและอเมริกา จะเห็นได้เลยว่ามีปืนแบบทาโวด้วยนะครับ โดยหน่วยรบพิเศษเวียดนามเนี่ยนะครับจะใช้วิธีแบบเดียวกับกัมพูชา ก็คือการพรางตัวด้วยพุ่มไม้แบบนี้นะครับ และทหารเวียดนามเนี่ยก็จะไปวางกับดักนะครับตามคูเลตหรือตามบังเกอร์ต่างๆ ที่กัมพูชาจะบุกเข้ามานะครับ โดยฮุนเซนจะส่ง bhq นะครับและหน่วยพนมเปญเจนเดอร์มารีนมาทำการสู้ในสมรภูมิคูเลตกับกลุ่มเวียดนามนั่นเอง และต้องบอกว่าทหารหน่วย bhq ก็ได้รับการฝึกแบบ cqb เหมือนกันนะครับ โดยยุทธวิธีของฝั่งกัมพูชาจะเน้นเคลื่อนที่นะครับไปกับยานเกราะในยุคของโซเวียตนะครับและจะเห็นได้เลยว่าจะใช้หน่วย GRK และหน่วยพนมเปญเจนเดอร์มารีนกับ bhq นะครับและสังเกตดีๆ หน่วยของกัมพูชาเนี่ยนะครับจะใช้บันไดแบบเก่าในการปีนไปยึดจุดที่สูงนะครับจะเห็นได้เลยว่าหน่วยของกัมพูชานั้นจะใช้บันไดแบบเก่าแบบนี้ แต่หน่วยรบพิเศษของเวียดนามจะสามารถยึดพื้นที่ได้ไวกว่า เพราะมีปืนยิงบันไดได้แบบนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าทหารเวียดนามจะใช้ปืนยิงบันไดแบบนี้พาดได้เร็วกว่า และปีนขึ้นไปยึดตึกได้เร็วกว่าทหารของ bhq นั่นเอง และหลังจากนั้นทหารเวียดนามกับ bhq นะครับก็จะปะทะกันอย่างรุนแรงนั่นเอง ซึ่งทหารหน่วยรบพิเศษของเวียดนามได้รับการฝึกที่ดีกว่านะครับ จะทำให้กำจัด bhq ในสมรภูมิ cqb หรือบนตึกได้อย่างไม่ยากเย็นนั่นเอง รวมไปถึงทหารเวียดนามเนี่ยนะครับ ก็จะสามารถโจมตีเรือของกัมพูชาได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง แรกฝั่งกัมพูชาจะมีโอกาสสูญเสียหนักกว่านะครับ ดูจากการฝึกได้เลยว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยนะครับ จะมีการเดินเดินขบวนแบบนี้ โดยจะเห็นได้เลยว่าไม่ยอมซ้อนหลังกันนะครับ จะมีคนออกนอกแนวโล่เสมอ จะทำให้หน่วยรบพิเศษของเวียดนามสามารถเก็บหน่วยนี้ได้อย่างไม่ยากเย็น รวมไปถึงตามหน้าต่างต่างๆนะครับ หน่วย bhq และ GRK ของกัมพูชาเนี่ยยังมียุทธวิธีการเคลียร์หน้าต่างไม่ค่อยเก่งนะครับ และเวลาบุกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็มักจะออกมานอกแนวโล่แบบนี้ จะทำให้หน่วยรบพิเศษของเวียดนาม สามารถจัดการได้อย่างง่ายดายยากง่ายดายนั่นเอง และเมื่อฝั่งเวียดนามกับฝั่งกัมพูชานะครับปะทะกันในสมรภูมิตึกบังเกอร์เนี่ย กัมพูชาก็จะสูญเสียหนักเพราะบุกเข้าไปโดยที่ไม่ดูประตูด้านหลังนะครับ ก็จะโดนเวียดนามทำการเก็บทีละคนนั่นเอง โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับ กว่ากัมพูชาจะยึดตามพื้นที่ต่างๆ ได้เนี่ย ก็จะแพ้เวียดนามเพราะเวียดนามใช้ปืนเชือกแบบบันไดเลย และกำลังเสริมของกัมพูชาก็จะโดนฝั่งเวียดนามนะครับใช้กับดักแบบ booby trap นะครับจัดการจนไม่เหลือ